สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับครัวยายพูนนะคะ วันนี้ยายพูนจะมาทำลาบหมูสับเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องลาบหมูสับของเราเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องส่วนผสมของลาบหมูสับก็มีหมูสับค่ะแล้วก็มีหอมแดงมีสะระแหน่มีต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็มะนาว น้ำปลา ชูรสข้าวคั่ว พริกแห้งคั่วพริกผงนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราเอาหมูไป รวนก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเราก็เติมน้ำไปก่อน หมูสับไปเลยค่ะ ยายจะทำให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ ถ้าพี่น้องไม่ทำให้มีน้ำขลุกขลิกก็รวนไปเลยก็ได้ไม่ต้องใส่น้ำ แต่อย่างนี้มันจะมีน้ำมันจะอร่อย แล้วแต่ชอบเลยนะคะ คนหมูให้แตกออกจากกัน นี่ค่ะพี่น้องหมูของเราก็สุกดีละ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นนะคะ มาค่ะพี่น้องเราก็มาหั่นผักกันก่อนนะคะ ระหว่างรอให้หมูเย็นตัวลงนะคะ แล้วก็หั่น ผักก่อน ยายหั่นผักก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องยายก็หั่นเสร็จแล้วผักเราเดี๋ยวเราไปลาบกันเลยนะคะ ใส่มะนาวไปก่อนนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ชูรสค่ะ น้ำปลา พริกขั่วค่ะ ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ยายกลัวเผ็ดเยอะใส่แค่นี้ก่อนค่ะ ยายชอบให้เป็นน้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพี่น้องไม่ค่อยชอบมีน้ำเยอะๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่หอมแดงเลยค่ะ ชิมดูก่อนนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ยายอร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้วใส่ผักไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบผักเยอะก็ใส่น้อยๆก็ได้นะคะ ที่ยายชอบกินผัก นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้ว ลาบหมูสับของเรา เดี๋ยวคลิปนี้ยายเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าทำอะไรกินเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมค่ะ